ต่อไปเป็นการบันทึกเสียงสดๆครับ เพื่อจะลงซาวด์หรืออินโทร มอบหมายให้ท่าน ให้อาจารย์หมอกศรีคราม ดำเนินการเกี่ยวกับซาวด์ดนตรีครับ เพลงต่อไปนี้เป็น ขอวิงวอนพี่น้องชาวไทย ครับ คำร้องทำนองโดย ส กานิน ขับร้องโดยท้าวศรี เมืองสิรินธรครับผม 10 นิ้วพนมผมลงก้มกราบ ขออภิวาทพี่น้องผองไทยทุกคน ด้วยความเมตตา ผ้าป่าเพื่อการกุศล ร่วมบุญสุขล้น ขอให้ทุกคนพร้อมใจ สละคนละบาท ชาติศาสตร์จะได้เจริญ ขอกราบเรียนเชิญ ผู้เจริญนักบุญยิ่งใหญ่ ทุกแคว้นแดนไกล ศรัทธารำเลิศเลื่อมใส ทั่วประเทศไทย ร่วมใจกันพัฒนา ด้วยบุญกุศล ช่วยกันในวันนี้ ขอให้น้องพี่ปราศจากโรคภัยโรคา อายุยืนมั่น สมดังใจปรารถนา การงานก้าวหน้า มีชีวาชื่นบาน 10 นิ้วพนมผมอวยพรให้ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ้องภัยอย่าได้มีมาร บรรลุในธรรม นำสู่ถึงพระนิพพาน ข้ามวัฏสงสาร สู่วิมานภพภูมิดีดี ด้วยบุญกุศล ช่วยกันในวันนี้ ขอให้น้องพี่ปราศจากโรคภัยโรคา อายุยืนมั่น สมดังใจปรารถนา การงานก้าวหน้า มีชีวาชื่นบาน 10 นิ้วพนมผมอวยพรให้ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ้องภัยอย่าได้มีมาร บรรลุในธรรม นำสู่ถึงพระนิพพาน ข้ามวัฏสงสาร สู่วิมานภพภูมิดีดี